สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน <laughs> วันนี้จะมาสอน การ แอบดู ไอ ดี และ password Facebook ของคนอื่นนะครับ ในเครือข่ายโครงข่ายเดียวกันนะครับ ขั้นแรกเรา มาดู ไอ พี ของเราก่อนเลยนะครับ เอ้ยลืมบอกไปในนี้เราผมจะใช้ Kali Linux นะครับ อืม ตัวแรกนี้ ผมจำไม่ได้ครับ อาจารย์เคยสอนอยู่ <laughs> น่าจะเป็นหมายเลขอินเทอร์เน็ตนะครับ ส่วนตัวสองนี้เป็น loop loopback นะครับ ใช้เวลาเราไม่มี อินเทอร์เน็ต อ่ะเรามาสนใจ อันที่สามนะครับ อ่ะ ไอ พี ตัวนี้นะครับ อืม คำสั่งนี้เราจะดูว่ามีคนใช้ เอ่อ อะไรวะ ภายใน ไอ พี เรากี่คนนะครับ นี่ก็มีประมาณเจ็ดคนนะครับ อืม เรามา เข้าโปรแกรมกันเลยดีกว่าครับ เลือกอันที่หนึ่งครับ แล้วก็สองครับ แล้วก็สามครับ แล้วก็สองครับ อืม อันนี้ก็เอา ไอ พี address มาใส่นะครับ อืม ที่เราจะทำการโคลนนี้ครับ ทำการโคลน หน้าล็อกอินเฟซ เฟซบุ๊กนะครับ อ่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทุกคนเอา ไอ พี นี้ไปแจกเพื่อนนะครับ <laughs> ให้เขากรอกกัน เล่นๆ อ่าเรามาต่อกันเลยนะครับ อืมเราได้ ไอ พี ไปแล้ว เราก็ทำการส่งให้เพื่อน โดยเราจะหลอกแบบเนียนๆหน่อยว่า เอ้ย อาจารย์ฝากให้มาดูชื่อว่ามีในรายชื่อหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่า อย่างนี้ หลอกเองก็ได้ครับ ให้เขาคลิกเข้าไปแล้วเข้าไปกรอกครับ ของผมเป็นอย่างนี้ครับหนึ่งเก้า ชื่อ นี่ครับอันนี้ผม มันก็จะขึ้นหน้าเว็บโคน Facebook เถื่อนของเรามา นี่ครับ เขาก็จะทำการกรอก กรอก มั่วซั่วไปเลยครับอึ๊บ แล้ว ก็ อืม มั่วๆไป password ก็มั่วๆไปเลยครับตึ๊ดๆสมมุติว่าเขากรอกนะครับ แล้วก็ ทำการ เข้าระบบ ชื่อ อ่า แต่มันจะเข้าไม่ได้หรอกครับ มันก็จะเราเรามันก็จะส่งมาหาเครื่องของเรา แล้วก็ไปทำการไล่ดู password ของเขา อ่า ตัวนี้ครับ ชิป นี่ครับ เอฟ เค ตึ๊ด hotmail dot com password ตึ๊ดตัวนี้ครับ ขึ้นมา เนี่ยครับ แฮกแบบในโครงข่ายเดียวกันนะครับ ใน Wi-Fi เดียวกัน สัญญาณ สัญญาณที่ปล่อยเราเตอร์เดียวกันนะครับ แล้วไม่ว่าจะเป็นของโรงเรียนของบนมอของ อะไรก็ได้ครับ แต่ ผมไปลองนอกเครือข่ายมา นอกคนที่อยู่นอกเครือข่ายของเรา มันจะไม่ขึ้นนะครับ <laughs> ก็นั่นแหละครับ ก็ วันนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ